สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจปี่น้อยครับ อันนี้เป๋นป๋าสลาก เป๋นป๋าสลากตากแห้งนะครับเนาะ โอ้ หิงไฟสูงๆ ต๋ำน้ำพริกป๋าย่างก็ได้ หิงใส่ต๋ำบะม่วงก็ได้ ต๋ำบะฟางได้หมดนะครับเนาะ หิงใส่ต๋ำน้ำพริก ยำผักกาดส้ม ยำผักกุ่มดอง ผักกุ่มดองก็เหมาะดูนะครับ สิ่งนี้นะครับตี้ปี่น้อยกลับมาทำทุ่งนาแลงมาเซ เพื่อผลิตวัตถุดิบมาปลูกผักไม้ไส้เครือ มาเลี้ยงกุ้งหอยปูป๋า มาวางแผนทำทุ่งนาแลงมาเซ หื้อเป๋นแหล่งอาหารนะครับเนาะ <coughs> นะครับ มันเป๋นผลผลิต ผลิตภัณฑ์ ผ่านก๋านวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับเนาะ แค่เฮาจับกิ๋นพ่อง ป่อยพ่อง ในต้งในนาเฮา เดี๋ยวนี้ก็ อ้อ ปะเลอะปะเต๋อ เฮาก็เอามาสร้างเป๋นมูลค่าต่อยอด หื้อเป๋นเงินเป๋นทองนะครับ เอาไปตำขายเป๋นไม้เสียบ เป๋นเสียบ เป๋นเสียบตี้ร้านก็ตึงได้ขายนะครับเนาะ อยากได้ไปเอาตี้ร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองนะครับเนาะ ใหม่ๆ นี่มันยังบ่นักบ่หลายเตื้อ ปี่น้อยจะเอาไปสาขาสัตหีบก่อนนะครับเนาะ ตำใส่บะม่วง บะม่วง ป๋าแห้ง ป๋าย่าง เหมาะขนาด โอ้ย ตำน้ำพริก ยำผักกาดส้ม ยำผักกุ่มดองนี่สุดยอด มันหอมนะครับเนาะ ตำน้ำพริกป๋าแห้งก็เหมาะ เป๋นก๋านวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ปี่น้อยก็ได้วัตถุดิบจากทุ่งนาแลงมาเซ บ่ว่าเป๋นผักไม้ไส้เครือ กุ้งหอยปูป๋าตี้ปี่น้อยเลี้ยงไว้ ป่อยต๋ามธรรมชาติ แหมน้อยก็กบ แหมน้อยก็เขียดนะครับเนาะ เต็มต้งเต็มนานี่แหละครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาตี้ทยอยเอาไปใจ๊ตี้ร้านได้ละนะครับเนาะ เพื่อเป๋นก๋านลดทุนร้าน เป๋นก๋านวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับเนาะ ขอบคุณปี้น้อง FC แฟนเพจ บ่ว่าคนเมืองเฮา หรือว่า FC ต่างภูมิภาค ต่างจังหวัด ตี้สนับสนุน อุดหนุนปี้น้อยสินค้าทางออนไลน์นะครับเนาะ พริกลาบ พริกแก๋ง พริกน้ำเงี้ยว ฮังเลสั่งได้นะครับเนาะ ใผสะดวกไปเอาตี้ร้าน ก็วางขายตี้ร้านนะครับ ขอบคุณตี้ไปอุดหนุนปี้น้อยตี้ร้านครับ เสาร์อาทิตย์ปี้น้อยจะดูแลบริหารจัดก๋านเอง สาขานวมินทร์นะครับเนาะ สาขาสัตหีบเสาร์อาทิตย์ครับ นวมินทร์ปี้น้อยจะไปขนวัตถุดิบทั้งหมดทั้งมวลไปถึงประมาณวันศุกร์นะครับเนาะ ถึงวันศุกร์ พอถึงวันศุกร์ปุ๊บ ถ้า FC แฟนเพจนั่งกิ๋นเหล้าท่าหั้น ปี้น้อยก็จะกิ๋นเหล้าเมากับ FC อยู่หั้นนะครับเนาะ เจ๊าตี 4 ตี 5 ปี้น้อยก็เดินทางไปสาขาสัตหีบ เสาร์อาทิตย์ปี้น้อยจะดูแลบริหารจัดก๋านเอง สาขาสัตหีบนะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์ 2 วันครับ วันจันทร์ก็เดินทางแนวกลับเหนือ มาเยียะมาทำทุ่งนาแลงมาเซเหมือนเดิม วันศุกร์ก็ขับรถกลับไปร้านเหมือนเดิมนะครับเนาะ ขอบคุณตี้ติดตาม ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ ขอบคุณตี้เมตตาเอ็นดูไปอุดหนุนปี่น้อยตี้ร้านครับ เนี่ย อยากหื้อปี่น้อยมุ่งมั่นตั้งใจ๋มาเยียะมาทำ ก็หื้อเกิดความเป๋นเมืองแบบ 100% นะครับเนาะ แล้วปะกั๋นตี้ร้าน สวัสดีครับ